กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่บ้านเอเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องก็คือมีพ่อบ้านเพิ่นแนะนำมามีเฮือนหลังนี้แหละพี่น้องทางหน้าบ่าวเตียงนี่เนาะเพิ่นทุกข์ยากแต่ก็บ่มีดินมีดอนอันนี้ก็มาใส่เขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮือนอยู่เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวบ่าวเตียงสิเข้าถามเบิ่งเพิ่นพร้อมๆกันพี่น้องบ่าวเตียงหาก็มาฮอดเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเอ้ย
โอ้ยสบายดี
อ่ะอืมสบายดีละเอ้ยชื่อหยังเนาะ
ชื่อบ่
โดย
ชื่อแต่แท้บ่คือชื่อลูก
ชื่อแท้ๆชื่อเจ้านะ
เออชื่อติ๋ม
ชื่อติ๋ม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนี่ไม่ป้าไปหันละ
อืม
อายุจักปีละ
โย่สามสิบปลายแล้วยาย
อื
สามสิบเจ็ดปีแล้ว
ม โดยโดยโดย
ทุกข์ยากปากมองแล้วนะบางในเฮือนก็หัว
อันนี้บ่เฮือนเจ้านะ
แม่นแล้ว
โอ
แล้วแห้ละบ่มีหอดวางที่อยู่กรรมอยู่ค้ำลูกก็สิได้เดือนนี้แล้ว
อันเฮือนอันนี้ของไผนะ
เฮือนอันนี้ของเพิ่นอันนี้นั่น
ใช่เจ้าของเฮือนเพิ่น
พูนเพิ่นอยู่พูอยู่เซโนพู
อยู่ชิโน
แม่น
อ้าวเพิ่นคือมามีเฮือนอยู่นี่ซะ
อ้าวเพิ่นมาซื้อดินซื้อดอนอยู่นี่แล้วเพิ่นเป็นคนมี
โอ้
ไผซื้อไผขายบ่อนใดเพิ่นก็ซื้อ
เฮือนหลังนั้นได้ซะหลังแดงๆของไผ
นั่นก็ของเพิ่น
อืม
อันนี้แหละมาขออยู่น้ำเพิ่นอันนี้นั่น
อันเจ้ามาขออยู่นำเพิ่นบ่
แม่น
รู้จักเพิ่นบ่เอ่ยจังจังได๋มาขออยู่นี่
เออรู้จักเพิ่นกับแม่นคอนี่แหละบ่จักทางไปทางมาเลยมาขออยู่
เจ้าน่ะคนบ้านนี้
คนบ้านนี่แล้ว
อืมปลุกตะหึงแล้วบ่เฮือนอันนี้เจ้า
ปลุกแต่หึงแล้วมันบ่มีจนขาดจนกิบไปแหละง่ายนะบางนี่
อ๋อ่
ฉันก็บ นั่นแหละฉันก็บ่ให้อันนี้
แล้วบัดนี้อันลูกผัวเจ้าก็มีบ่
มีเพิ่น
เพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้
พูนเพิ่นไปรับจ้างลกหญ้าลกยูพุ่น
อืม
พอได้
มีลูกจักคนนะ
มีลูกสองคนสามผู้ได้ท้อง
ชื่อหยังหมอหำหน่อย
ชื่อเป็นท้องอันนี้
แผ่นทองอายุจักปี
สิบเอ็ดแล้ว
อ๋อสิบเอ็ดปี
โอ้ย
โดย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 อ๋อเจ้าเจ้าน่ะจักปีนะเจ้าว่ามากิน
เนี่ย สามสิบเจ็ดแล้วได้
สามสิบเจ็ดสิสี่สิบแล้วบ่นี่
<laughs>
โอ้คือหน้ายังหนุ่มๆอยู่เนาะพี่น้อง
สี่สี่สิบแล้วได้
โอ้โดยโดยโดย
ข้าวโอ้แล้วยังบ่มีหยังวะนี่แหละข้าวหาสิกินก็บ่มีอันเนี้ยเอ้ย
จักปีแล้วเจ้ามาอยู่นี่
เยอะหลายปีแล้ว
อื
สี่ห้าปีแล้ว
ม
ขออยู่น้ำเพิ่นนี่ก็อยู่ทืดเทือไปวันนี้แหละ
ให้หน้าตะกร้าเจ้าก็บ่มี
บ่มีละ
ทั้งผัวเจ้าก็บ่มีบ่ซะ
ขอ มีบ่มีผัวก็ได้
อื
ทั้งผัวก็
ม และเฮ็ดไร่เฮ็ดนาใช้ซะทุกมื้อนี่
กินคอกินนี่แหละไปรับจ้าง
อ๋อ
ยามเพิ่นนั่นก็ไปรับจ้างเอาข้าวเอาน้ำมากิน
อื
มีแต่รับจ้างนั่นแหละเนี่ยเอ้ย
ม โดยโดยโดยรับจ้างแล้วก็มาซื้อข้าวกิน
รับจ้างมาซื้อข้าวกินลางเทื่อกับเพิ่นเอาข้าวให้
อ๋อ
ข้าวชานข้าวยังมาแล้วก็
ไปดำนารับจ้างแล้วก็เพิ่นเอาข้าวให้
เพิ่นเอาข้าวให้ก็มากิน
โดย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 
นี่ก็ ไปหาคอน้ำมูมากิน
อ๋อ
วันนั้นล่ะ
โดยโดยโดย
พอได้กินได้มานี่แหละสืบมือสืบวันไป อยู่ไปนี่แหละ
อืม
คิดว่าได้ละ
กินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วบ่มัน
ยังไม่กินแล้ว
เฮ็ดได้หยังกิน
แกงหน่อไม้
อื
กำลังสิกิน
มโดยโดยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเบิ่งนี่เด้อ
ถ่ายรถได้ไงถ่ายรถ
อืม
ถ่ายรถตู้ยอกตู้เย็นโทรทัศน์นั่นก็มันตาย
เนาะ เนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นก็ได้ นี่สิแหละ กะเซๆเนาะ
เออ
อืมอันนี้บ่แข็งหน่อไม้นะ
นั่นละ
โอ้เป็นตาแซ่บเด้เนาะพี่น้อง <laughs>
แกงหน่อไม้แล้วนะ
อืมเฮ็ดแกงหน่อไม้กิน
มันบ่มีเงินซื้อโฮมอาหารกินนะเนี่ยเอ้ย
อืม
กินไปวันนี้แหละสืบมือสืบวันไป
อ่าบัดอันน้ำสิเจ้าใช้เจ้าเอาใช้แต่ละมื้อ
ต้มกินน้ำพลได้
อ่าบัดยามแล้งเด้อซะ
ยามแรงก็ไปคอน้ำมุง
โดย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 
คอน่ะมีก๊อกหันกับคอ ไผ่กับคอโตน้ำเพิ่น พอได้อันนั้น
อืม มีแต่ขอเอาเนาะ
คอเอา
โดยโดยขอทุกอย่าง
เอาแต่คอทุกอย่างยังก็ได้
ขอนะเฮือนอันนี้เฮือนไผจะหลังใหญ่แท้
เพื่อนเพิ่นนี่กะ
อืมคนในบ้านนี่บ่
เออคนในบ้านนี่แหละนี่กะ
ป๊า ดเนาะพี่น้อง
เพิ่นผู้มีเพิ่นมี
อืมเพิ่นผู้มีก็มีดีเนาะเฮือนหลังบักใหญ่
เออคอยนี่แหละทุกข์กว่าหมู่ในบ้านนี่นั่น
โอ้เจ้าก็บ่บ่บ่มีเนาะ
บ่มีคอยนั่น
หัวบ่แล้วเนาะเฮือนเอ้ยเนาะ
หัวบ่เลยน่ะเพื่อนกะเซจักสิล้มทับหัวมึงได้
<laughs> มันก็อยากสิเซเนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นก็นี่แหละ
เซอะไรเนี่ย
นี่ ปลุกติดกันเลยกับอันนี้เนาะ
ติดแนวมันยับไปใส่บ่ได้เพิ่นให้ปลุกซ้ำนี่
อืม เพิ่นมาปลุกแต่หึงแล้วบ่
เออเฮิงเติบแล้วอันนี้ก็
โอ้ เพิ่นเฮ็ดจับเจือนี่เพิ่นสิบ่ไล่หนีใช่บ่
โย่เพิ่นก็บ่ให้อยู่เฮิงแล้ว
เพิ่นบ่ให้อยู่เฮิง
<laughs>
<laughs> สิได้ไปอยู่ไสซะบัด
บ่จักเลย
โอ้
เพิ่นก็ให้เขาอยู่ซื่อๆเพิ่นบ่อยู่เฮิงปานใดได้ นี่ก็ยังห้าปีเพิ่นก็ยังว่าเฮิงแล้วได้นี่
อืม ห้าปีบ่จะมาอยู่นี่นะ
อืมห้าปีแล้วได้เพิ่นก็ยังว่าเฮิงเพิ่นก็มาเว้าหลายเทื่อแล้ว
อื ม เพิ่นเว้าใส่เจ้าบ่
เพิ่นอยากให้หนีอยากให้เออคันมีเงินมีคำกับเพิ่นอยากให้ซื้อนะแบบนี้นะ
เพิ่นอยากให้หนี อื มดินเพิ่นเบิดบ่นี่นะ
ดินเพิ่นเบิด ผัดบ่มีเงินซื้อ้
โอ โดยโดยโดย
บัดเพิ่นมาอยู่เนี่ยมันสิคับแคบเด้เพิ่นก็บอกก็เว้าแล้ว
อืมอืม บัดเพิ่นมาเฮ็ดให้มันแล้วนี่เพิ่นมาอยู่นี่ก็
โยมันก็คับแคบเพิ่นแหล้ว
อืมอืมแม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็อยากให้ย้ายให้หยังไปละ
อืม
ท่านดอก
โดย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 
อันนี้ละย่าเอ้ย ข้าวกินก็บ่มีน่ะยังหน่อยนึงหั่น
อืมเพิ่น
ได้มาดอกมื้อแลง
บ่ โอ
แล้วก็มื้ออื่นก็ไปคอละหาคอน้ำมูล่ะ
้
สืบมื้อสืบวันกินวันนี้ล่ะ
โล โลเท่าไรเพิ่นขายอยู่บ้านนี่ครับ
โยโลหกพันพุ่นแหละเงินกีบนึงก็บ่มีซื้อยาย
อืม อื
ลูกอยากกินขนมก็ยังไม่มีนี่น่ะ
ม บ่กีบหนึ่งก็บ่มีติดตัวบ่เด้อ
บ่มีจักดิห้าพันก็บ่มี
โอ
ฉันสิชื่อ้ว่าบ่มีบ่
โดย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 
โหมอาหารก็ไปกินน่ะกินแต่แกงหน่อไม้สิ่งที่หาได้เนี่ยไปหาอันนี้นั่น หาอยู่ป่าอยู่ดอนพุ่นแล้ว
อืม
อยากกินอาหมอาหารก็บ่มีเงินซื้อน้ำเพิ่นล่ะ
อืม บักหำเข้าโรงเรียนแล้วบ่
ไม่เข้าแล้วทำบ่มี
อ๋อบ่ได้เข้าซ้ำ
อยู่ไปนี่แหละ
โดยโดย
มีเงินมีคำ
จักปีนะวะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีอีกคนหนึ่งเด้อ
คนหนึ่งนะบ่ โยสิบห้าและคนหนึ่งใหญ่
คนผู้ใหญ่บ่นั่นน่ะ
อือผู้ใหญ่ละผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย โอ้
คุณละไปโคกคุณละไปรับจ้างรับใบคุณละ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปรับจ้างเอาข้าวเอาน้ำนี่แหละยาย
บ่รับจ้างหั้นนะจ้างหยัง
ไปขุดทางป้าทางยังแล้วลกหญ้าลกงูตามให้หน้าแล้ว
อื
ไปนะเฮ็ดน้ำเพิ่นผู้มีพุ่นแล้ว
ม เพิ่นให้แนวใดนะเพิ่นให้
เพิ่นให้เขา
อืมแล้วแต่เพิ่นสิให้บ่
เขา แล้วเพิ่นสิให้เพิ่นให้ซ้ำใดละเอา
อืมโดยโดยโดย
เพิ่นให้คาบหนึ่งสองคาบก็ได้เอาเลยให้มาได้
โดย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 
มากิน สืบมือสืบวันไปนี่แล้ว
อืม หากินไปวันๆเนาะ
หากินไปวันวัน
อืมพี่น้องเอ้ย
เงินหาสิซื้อบักพริกแป้งนัวก็บ่มีน่ะแป้งนัวก็สิเบิดละ ก็บ่มีจักกีบ
โดย
สิซื้อ
โดยโดยโดย
รับไปกู้เพิ่นก็บ่ให้รับแล้วค่ะบ่มีจักสิเอาเพียงน้ำ
อืม เพิ่นเห็นเราบ่มีแล้วเพิ่นก็บ่อยากนั่นเนาะ
เออเพิ่นแฮงบ่อยากนั่นแหละเพิ่นแฮงบ่ให้รับแหละยาย
โดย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 
รับจะเคิงไปสิได้
แม่นแม่นแม่น
นั่นแล้ว ถ้าฝนตกแล้วก็อยู่ไปได้เลยนอกอันนี้ก็หัวทางในก็หัว สาดหยับยั่งอยู่เอาขังไว้ก็พระเข้ามา
อืม โดยโดยโดย ฝังดินไว้ซื่อๆนี่ก็เนาะ
ฟังดินไว้ชื่อน่ะเทพละจะขี้ลงมือใด
อืม ลมมาแรงก็ปลิวไปเลยบ่จักเนาะพี่น้อง
โย เซเซเบิดเลยหอดสิลงแล้วอยู่เฮาไปได้คันล้มนั่นมันพระทั้งนั้นพระทั้งนี้
โดย อืม
ได้ยืนซ้ำอยู่ซื่อๆยาย
โดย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 
ความทุกข์ความยากอันนี้นะ
เป็นผัวเจ้าเป็นคนบ้านใด
ผัวกับคนในบ้านนี่แหละ
คนในบ้านนี่บ่
แม่น
จังเพิ่นก็บ่ได้มีบ่
บ่มีแหละเพิ่นก็ได้
อืม
อยู่ไปกินไปนี่แหละ
โดยโดยโดย
เพิ่นบ่มีโตบ่มีแล้วจัง
ต่างคนต่างบ่มีมาอยู่นำกันเนาะ
จัง แม่นแม่น
เจ้าก็ถือผ้าอีกใหม่อีกบ่นี่
เออ
จักเดือน
โย่เก้าเดือนสิบเดือนแล้วสิได้เดือนนี้แล้ว
อ้าวสิบเดือนยังบ่ได้อยู่
สิบเดือนแล้ว ท้องแต่เดือนหลัง
<laughs> บ่ เอ้าก็แม่นแต่เก่าว่าเก้าเดือนก็ออกลูก
อ้าวผู้ลังคนผัดสิบก็มี
อืมสิบแล้วบ่เจ้านี่
สิบแล้วสิบเดือนเพ่งแล้วเดี๋ยวนี้
สิบเดือน ยังบ่ออก
ยัง
อ๋อ
ยังบ่ออกเลยเนี่ย
<laughs> ห่วยมันบ่ฮอดสิบเอ็ดเดือนพู้นมันสิออกเนาะนี่พี่น้อง
โย่บ่จักละ
โอ้ สร้างว่าแท้
ยังบ่จักละ
อืม ไปหลายแฮ่งเห็นหลายนี่เนาะสิบเดือนยังบ่ออกอยู่
โดย แม่นแหละ
บ่เตียงก็เห็นแต่เก้าเดือนก็ออกออก
อืม
อื
แม่นแหละย่าเอ้ย
ม โดยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงอืม ได้ลูกสาวบัดนี้เนาะ
เอ้ยลูกสาว
ท่านได้กินข้าวเที่ยงบ่เดี๋ยวนี้
ยังอะย่าเอ้ย
ป๊าบ่ายสามโมงครึ่งเลย
ยังไม่กิน หากับไปหากินมา
เนาะพี่น้อง อืมเอาสัญญาว่าเพิ่นอยากกินข้าวเดี๋ยวสิ เอาเงินไว้ช่วยให้ไปซื้อกินซื้อข้าวก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อ่ะจำนวนเงินก็สองแสนกีบ
เด้อเด้ อย่าเอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวอวยพรให้เพิ่นเด้ออันเจ้าของเพิ่นเจ้าของเงินให้ผู้ใหญ่ใจดี
โดยสาธุให้หั่งให้มีเด้อย่าเด้
อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละ อ่ะ
อ ให้กว้างให้ควางเด้อ คลายสบายใจเด้อให้ร่ำรวยเด้อให้เบิ่งคนทุกข์คนยากไปตลอดเด้อย่า สาธุได้กินข้าวกินน้ำย้อน
อ่าสาธุ โดย ได้หลายโลเติบอยู่แล้วสองแสนนี่กันเนาะ
โดยโดย ให้หั่งให้มีย่าเอ้ย
<laughs> โอ้ยแล้วก็ถือผ้าคาท้องไปใช้ก็ยากแหล้วเนาะ
โอ้ยได้กินหมักพริกแป้งนัวย้อน
เออ
ให้สนุกสบาย ให้เบิ่งให้แยงตลอดชีวิต
โดยโดยเอาไปหากินข้าวซะบัดนี้เลยเด้อ
โดยโดยโดย
เอาขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยโดยเดี๋ยวแกงหน่อไม้เพิ่นสิเย็นเนาะพี่น้องแล้วก็แกงหน่อไม้ไว้อยู่พุ่นแหละ
โดย
มาพอดีสามโมงครึ่งพี่น้อง
โดย
เอากลับก่อนเด้อไปเด้อ
โดยโดยขอบใจขอบใจนะเอ้ย
โดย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  โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็บ่ได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า เรามาขออาศัยดินเขาอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นดินของเขา แต่ว่ามาเรามาเรามาอยู่ก่อนเขาที่จะปลูกเรือนนี่พี่น้องเจ้าของเพิ่นอยู่เซโนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในตัวเมืองพุ่นแหละวันนี้เราก็มาขออาศัยดินเขาอยู่แล้วพอรู้จักกันหั้นนะพี่น้องว่าไง อ่าผัวเราก็มีลูกมีสองคนแล้วก็คนที่สามอยู่ในท้องเนาะ ต่างคนต่างบ่มีก็มาขออาศัยอยู่นี่ข้าวน้ำก็หารับจ้างผัวเราหารับจ้างไปวันๆแล้วก็ ได้เงินมาก็ซื้อข้าวโลข้าวปองกินแล้วก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละเรื่องราวเรากับพี่น้องเอ้ยจนที่สุดในหมู่บ้านเพราะว่า เพราะว่าบ้านหลังอื่นๆก็มีแต่หลังใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะนี่ข้างๆเฮือนบ่ข้างๆเฮือนเราก็มีแต่หลังบักใหญ่บักใหญ่ ทีนี้แหละแต่ว่าเราหันบ่มีกว่าหมู่ เนาะก็ปอกตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากช่วยเราเรื่องข้าวเรื่องน้ำพอได้กินก็ติดต่อหาบ่เตียงได้เด้อพี่น้องนะ อยู่บ้านเอเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ทางก็ค่อนข้างที่จะไกลและก็ยากพร้อมพี่น้องเนาะ บ่เตียงเข้ามาก็เป็นชั่วโมงพุ่นแหละเพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ